608 9เอ้ย เกือบถึง10เว้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTv นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแจกสูตรรถทั้ง2คันนะครับผมให้วิ่ง 500 บวกทั้ง2คันเลยนะผมเพิ่งจูนเสร็จเมื่อกี้เลยนะ จูนเสร็จก็มาอัดคลิปเลยนะผมกลัวไม่มีคลิปจะลงไงก็แล้วผมคันแรกมันเป็น ไม่รู้ ที่ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นVMM6 อะไรสักอย่างนี่แหละนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวขอเติมน้ำมันให้เต็มถังกันก่อนเลยดีกว่า โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสตาร์ทของเราแล้วนะครับผม เราจะสตาร์ทตรงที่ปลายทางตรงนี้นะ แล้วก็จนสุดลงสุดทางนู้นเลยนะครับผม ก็ไม่รู้นี่ว่า top speed เราจะได้เท่าไหร่นะ ก็ถามว่าทำไมรถที่ไม่ใช้ GG ทำไมถึงวิ่งได้ถึง 500 นะผมก็อาศัยโหมด drift นั่นเองนะ <laughs> ก็ไปลุยกันเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด drift ครับ ไป ผมจะขอล็อกเส้นทางตลอดทางนะผม เพราะถ้าผมปล่อยนี่มันจะสะบัดหลุดเลยนะ แล้วก็เสียหลักเลยนะครับผม ถ้าผมปล่อยนะ โอเค ตอนนี้ก็ เอ๊ะ สับเองดีกว่า สับเองสะดวกกว่า ลืมสับเองเมื่อกี้ เนี่ยแป๊บเดียว 500โอ้สาย ถ้าผมปล่อยนี่ก็คือเสียหลักเลยนะครับผม 570ว่ะเฮ้ย 600 อัพเปล่า โอ้โห สายหนักมาก คือผมไม่มีแก้ ไอ้พวก คือผมไม่รู้วิธีแก้นะผม เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้น600เลยเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย เป็นไงทุกคน เมื่อกี้ขึ้น600เลย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมจะลองขี่กลับให้ดูนะ เพราะเมื่อกี้ผมลืมสับเองไง ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วย เดี๋ยวสูตรผมจะเอาไว้ตอนขับนี้เสร็จนะ เดี๋ยวผมให้สูตร ไม่อยากขี่ขอบเลยอะ กลัวมันชนกับรถบรรทุกที่เกมเขาไอ้นั่นแอดมาไว้ แป๊บเดียวครับผม แป๊บเดียวจะ500แล้ว มาที่เหลือก็แค่ ดูมันสายตูดไปนะครับผม เราจะลองปล่อยดู ปุ๊บ ปล่อย โอเคได้อยู่ คันนี้พอคุมได้อยู่ โอเค 605นะผม 606 607 <laughs> จอยสุด 608 9 เอ้ย เกือบถึง10เว้ย <laughs> ชนทีเดียวพังเลย แรงจัด โอเคก็ คันนี้นะครับผมสามารถคุมได้นะ แต่ผมน่าจะคุมตั้งแต่แรกนะ แต่ผมไม่รู้ ผมเพิ่งมารู้เมื่อกี้ ช่างแม่งเถอะ นะ ก็ถือว่าได้600อยู่ ก็เดิมๆนะครับผมไม่ได้ใช้ GG นะ ดูจาก เลขแรงบิดกับ HP ข้าง บนขวานะครับผม ดูไว้นะครับผม ก็เกียร์จะมีประมาณนี้นะผม เกียร์นะ แล้วก็โช้คก็แทบไม่ได้ปรับอะไรเลยแหละ แล้วก็ถ่วงก็ถ่วงเดิมนะผม นี่ถ่วงเดิมนะ ก็คันต่อไปกันเลยนะครับผม คันต่อไปเป็นคันใกล้ๆกันเลยนะผม คันที่78นะ ก็คันนี้เลย คันนี้นะผมวิ่งประมาณ 500มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเพิ่งจูนคันนี้เสร็จเมื่อกี้เลย แล้วก็มาอัดเลยนะครับ ต่อไปนี้ผมว่าจะมา จะช่วย เอาลืมเติมน้ำมัน เดี๋ยวเราไปเติมปั๊มข้างหลังเลยดีกว่า ต่อไปนี้ผมว่าผมจะ ลงคลิปแบบสม่ำเสมอแล้วประมาณ วันสองวันคลิปแน่ๆคันนี้มันคุมยากเว้ย แบบคันนี้เราห้ามปล่อยล็อกถนนเลยนะ เราต้องให้มันล็อกเองนะคันนี้ มันคุมยาก ไหนดูดิเลี้ยวนิดเดียว เลี้ยวนิดเดียวคือไปหมดแหละ ท่านผู้ชม ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะว่าต้องซื้อเครื่องให้เต็มนะผมนะ ซื้อเครื่องให้เต็มแล้วก็ของแต่งอะไรให้เต็มไปหมดเลยนะ ก็ซื้อยังไงก็ได้ให้มันถึง 925 HP นะผม ก็เรามาดูคันนี้กันต่อเลยนะผมว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเปิดโหมดดิฟไว้ดีกว่า ฟึบ เปิดโหมดดิฟมาออกตัวแทบไม่ได้ ก็ไม่แนะนำให้เปิดออกตัว เอ้ย ก็ไม่แนะนำให้เปิดโหมดดิฟออกตัวนะผม นะ แล้วค่อยมาเปิดทีหลังดีกว่า แต่ผมขี้เกียจไปเปิดทีหลังเนี่ยก็เลยเปิดก่อน เอ้ย แล้วกูรีบสับเกียร์ไปไหนเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ไหลขึ้นได้อยู่ ดูซิว่าคันนี้จะได้เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะสู้คันเมื่อกี้ไม่ได้วะคันนี้ หรือว่าได้วะไม่รู้ว่ะ ขนาดจูนเองยังไม่รู้เลย ว่าไม่น่าได้หรอกคันเมื่อกี้ได้ตั้ง โอ้โหไม่ได้วะท่านผู้ชม โอเคคันนี้ได้520นะครับผม ก็เหมือนรอบปลายเราจะจูนบางไปนิดนึงนะ เฮ้ยผมลองไปปรับรอบปลายก่อนดีกว่า เกียร์6ต้องเพิ่มนะ มาท่านผู้ชมเรามา ดูคันนี้กันใหม่นะผมเพราะว่าผม ไปจูนเกียร์4 5 6มาเมื่อกี้นะผมก็ รถเพิ่งทำเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปเลยก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผม โอเคเรามาดูกันใหม่เลยรอบนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันผมจูนรอบต่ำเกินไปนะครับผม ก็ผมคิดว่ามันจะไหลได้ไง แต่ว่าไม่เป็นไรลองกันใหม่ โอเค แล้วก็หมดดิฟ โอเคเหมือนว่าจะวิ่งดีกว่าเดิมนิดหน่อย หรือว่าเหมือนเดิมวะ ไม่ดีกว่าเดิมนะผมว่า แต่เกียร์6ใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่เกียร์5ไม่ดีกว่าเดิมนิดนึง <laughs> เมื่อกี้สุดทางเราได้520ใช่ไหม โอเคเพิ่มมา5 <laughs> โอเค ได้เลยเพิ่มมา5โอ้ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกียร์คันนี้กันเลยดีกว่า โอเคครับผมก็ เกียร์สำหรับคันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เกียร์6เกียร์7ไม่ต้องไปทำตามก็ได้นะผมใช้ไม่ได้นะ โอเคก็ โช้คประมาณนี้แล้วก็ถ่วงเดิม ก็อย่าลืมนะว่าผมซื้อเครื่องให้ถึง925 HP ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ